ครับวันนี้มาซื้อข้าวผัดนะครับข้าวผัดกุ้ง ร้านนี้ก็จะมี สารพัดข้าวผัดครับ ราคาถูกๆในระหว่างที่รอครับ นี่เขาก็เอาใส่ ไข่เข้าไปแล้วครับ รอไข่ให้สุก ข้าวผัดกุ้งนี่ สี่สิบบาทครับ น่าจะเป็นข้าวผัดปูอย่างเดียวครับที่เป็นราคาสี่สิบห้าบาท คนไข่ให้สุกคนคนคน พ่อค้าก็เอาใส่ข้าวเข้าไปครับ นี่นี่ฝีมือ ตวัดกระทะ นี่ครับผมชอบตรงช่วงนี้นะครับ ไข่เข้าไป นี่ครับจึ๊บ เสียงกระทะ ทำปั๊บปั๊บคนมากินเยอะนะครับนี่นี่ปุ๊บนะปุ๊บโดยไม่ต้องตักนะครับ แบ่งออกไป วับ วับ นั่น ใส่กุ้งเข้าไปครับ ปุ๊บใกล้เสร็จแล้วครับ ใส่ผักโรย เขาไม่ต้องใช้ตักนะครับเวลาเขาใส่ดูนะครับปุ๊บนั่นปุ๊บ ปุ๊บเสร็จแล้ว สี่ นี่ครับเมนูทุกอย่างสามารถจับต้องได้นะครับราคาสี่สิบบาทสี่สิบห้าบาท